สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเปรี้ยวในวิชาคณิตศาสตร์นะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแบบรูปที่เพิ่มขึ้นและลดลงทีละ10นะคะ เด็กๆจำชั่วโมงที่แล้วกันได้ไหมคะ ที่เราเรียนเพิ่มขึ้นและลดลงทีละ1แต่วันนี้มาเพิ่มขึ้นและลดลงทีละ10นะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเตรียมเรียนกับคุณครูกันก่อนนะคะ เด็กมาดูนะคะ การเพิ่มขึ้นทีละ10และลดลงทีละ10นะคะเดี๋ยวเรามาดูการเพิ่มขึ้นทีละ10กันก่อนนะคะ เด็กๆสังเกตการเพิ่มขึ้นของจำนวนต่อไปนี้นะคะมาดูตัวเลขที่อยู่ในต้นหญ้า10 20 30 40 50นะคะนี่คือการ นับเพิ่มขึ้นคือนับหลัก10นั่นเองเห็นไหมคะนักเรียนเห็นสังเกตตัวเลขที่อยู่หลัก10ไหมคะ มันจะเปลี่ยนเฉพาะเลขที่อยู่หลัก10เพราะเรานับเพิ่มทีละ10เห็นไหมคะเรียนสังเกตเห็นไหมคะตัวที่1 10ก็คือมี1กับ0พอเพิ่มขึ้นมาอีก10เป็น20ก็เปลี่ยนจากเลข1มาเป็นเลข2คือ20เห็นไหมคะจาก20มาเป็น30ก็เปลี่ยนจากเลข2มาเป็นเลข3นะคะอย่างนี้เขาเรียกว่าการนับเพิ่มทีละ10นะคะเราจะเปลี่ยนตัวเลขแค่ หลัก10เท่านั้นนะคะเด็กๆมาสังเกตตัวอย่างต่อมาด้านล่างนะคะตัวอย่างด้านล่างก็คือ12 22 32 42 52เห็นไหมคะคือการนับเพิ่มทีละ10แต่เปลี่ยนตัวเลขแค่หลัก10เห็นไหมคะหลักหน่วยที่เป็นเลข2ก็ยังทำไมคะ เหมือนเดิมเพราะเรานับเพิ่มทีละ10มันก็เลยจะต้องเปลี่ยน ตัวเลขแค่หลัก10นะคะเด็กๆสังเกตนะคะจากตัวเลขแรกคือ12เห็นไหมคะ มาตัวที่2ก็คือ22เห็นไหมคะ จากเลข1ก็กลายมาเป็นเลข2เห็นไหมคะต่อมา32จากเลข2ก็เป็นเลข3แต่หลักหน่วยที่อยู่ด้านหลังก็คือเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวต่อไปไปอยู่ตัวอย่างต่อไปนะคะ ค่ะมาดูตัวอย่างต่อมานะคะ ก็คือการนับเพิ่มทีละ10และนับลดทีละ10นะคะ อันนี้จะเป็นการนับลดนะคะ สังเกตจากการลดลงของจำนวนต่อไปนี้เด็กๆดูตัวเลขที่อยู่ในแครอทเห็นไหมคะ40 30 20 10 แล้วก็มา0คือจำนวนอะไรคะ การนับลดลงก็คือนับอะไรคะ ถอยหลัง เห็นไหมคะ10เหมือนกันก็เปลี่ยนแค่หลัก10จาก4มานะคะ ถอยออกมาอีก10ก็คือ3นะคะจาก3มาก็เป็น2 2ก็1 1 0 0เห็นไหมคะ อันนี้คือการนับลดลงคือนับถอยหลังนะคะ ก็เปลี่ยนแค่ตัวเลขเหมือนกัน คือเปลี่ยนหลัก10นั่นเองนะคะเด็กๆมาดูตัวอย่างต่อมานะคะ ตัวเลขแรกคือ85ต่อมา75 65 55 45เห็นไหมคะ สังเกตไหมคะ คือเปลี่ยนแค่หลัก10หลักหน่วยก็ยังทำไมคะ เหมือนเดิมนะคะ คืออันนี้คือการนับลดนะคะ นับลดก็คือนับถอยหลังนะคะ8มาเป็น7เห็นไหมจาก7มาเป็น6 6มาเป็น5 5มาเป็น4เห็นไหมคะ หลักหน่วยก็ยังคงเดิมนะคะเดี๋ยวเด็กๆไปดูแบบฝึกหัดและช่วยกันฝึกทำตามคุณครูกันก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันเติมตัวเลขที่หายไปนะคะเด็กๆดูนะ ดูแครอทอันแรกก่อนนะคะ เขามีตัวเลขมาให้ก็คือเลข90ใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาเติมตัวเลขนี้ คือช่องนี้มันหายไป1ตัวใช่ไหมคะ ดูตัวแรกคือ90 80 70 60 คือการนับอะไรคะเนี่ย ลดลงใช่ไหมคะ หรือนับถอยหลัง เพราะมันลดลงใช่ไหมคะ จาก9มาเป็น8มันลดลง มันถอยหลังนะคะ8มาเป็น7 7มาเป็น6แล้วจำนวนที่หายไปนี่คืออะไร ก่อนที่จะมาถึง90ตัวที่หายไปนี้คืออะไรคะ100นะคะ ระยะห่างจาก90ไปถึง100ก็ห่างกัน10นะคะ เราก็เติมเลข100ลงไปเห็นไหมคะ สังเกตง่ายๆกันเลยก็คือ9ก่อนหน้า9ก็เป็นเลข10เราก็ใส่เลข10แล้วก็เติม0หลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ นี่คือ100นะคะมาดูตัวอย่างต่อมานะคะ ตัวเลขแรกคือ72 62 52เติมอีก2ตัวที่หายไป 7 6 อันนี้คือการลดลงใช่ไหมคะ การนับแบบลดลงใช่ไหมคะ หรือถอยหลัง 6 มาเป็น 5 จาก 5 ต้องมาเป็น 4 นักเรียนก็คือ 42 หลักหน่วยก็เหมือนเดิม ต่อมาค่ะ 32 เห็นไหมคะ เปลี่ยนจาก 4 มาเป็น 3 เลข 2 ก็เหมือนเดิมคือหลักหน่วยนะคะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันเติมอีกนะคะเด็กๆดูนะคะ เสือนักเรียนดูรูปเสือก่อนนะคะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขที่หายไปแล้วก็บอกด้วยว่าจำนวนนั้นเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันเติมจำนวนที่หายไปนะคะ50คือเลขแรก60 70 80ตัวต่อไปคืออะไรคะ90ก็แค่เปลี่ยนแค่เลขหลัก10เห็นไหมคะหลัก10 8มาเป็น9 0ก็เหมือนเดิมจำนวนนี้คือการนับเพิ่มนะคะเพิ่มขึ้นทีละ10นะคะมาดูตัวต่อมากระต่ายตัวแรกคือ74 64 54ตัวนี้หายไปแล้วก็มา34เห็นไหมคะหลัก10เปลี่ยนตัวแรกใช่ไหมคะหลักหน่วยคงเดิมนะคะจาก7มา6 6มา5 5แล้วไปอะไรคะก่อนที่จะไป3ก็คือ4ใช่ไหมคะก็คือ44นักเรียนนั่นเองนักเรียนก็เขียน44เห็นไหมคะหลักหน่วยเลข4ก็เหมือนเดิมนะคะอันนี้เป็นการนับแบบจำนวนที่ทำไมคะลดลงก็เขียนคำว่าลดลงนะคะถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วเดี๋ยวไปทำแบบฝึกหัดนะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งแบบฝึกหัดให้เด็กๆนะคะแล้วเด็กๆก็ทำนะคะถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วก็ส่งกลับให้คุณครูนะคะแล้วไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ